สวัสดีครับ และวันนี้นะครับเรากำลังจะไปที่ไหน
ไปออฟฟิศตึกบัญชีค่ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวัน เรียกว่าวันปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทยค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมนะครับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็อะไรนะรดน้ำพระใช่ไหม
ใช่ ส่งน้ำพระแล้วก็มีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพรนะคะ
สรงน้ำพระ
ขอพรวันปีใหม่ไทย ขอให้ ก็ไปให้ผู้ใหญ่อวยพรให้นะคะ แล้วก็จะมีการ CEO เลี้ยง วันสงกรานต์นะคะ เลี้ยงกุ้งเผาไซส์ใหญ่ 10 กิโล
โอ้โหกินยังไงหมด10 กิโล
นั่นน่ะสิเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อ ไก่ย่างวิเชียรไปสมทบ
เดี๋ยว ต้องมีไก่ด้วยเหรอแล้วนี่เราแค่กุ้งก็น่าไม่น่าจะหมดแล้วมั้ง
ไม่พอค่ะ เพราะว่าออฟฟิศเรามีแต่เครื่องสูบอาหารนะคะ
โอ้โหตายแล้วแล้วคนที่ไม่อยู่นะครับคือใคร
พี่ลองกอง
คือไกด์กองช่องโลก
ใช่คุณลองกองก็คือไม่อยู่นะคะ แล้วกุ้งเผาร้านนี้บอกเลยอร่อยมาก
จริงอันนี้จริงของจริง
ใครอยู่โคราชนะคะ แนะนำเลยเนาะ
ใช่
แนะนำร้านนี้คือร้านใหญ่กุ้งเป็นนะคะอยู่
นอกจากอร่อยแล้วราคาไม่แพงด้วยน้ำจิ้มก็ดี
ไม่แพงเขาเผาให้ฟรีน้ำจิ้มฟรีนะคะ อยู่เส้นสุรา2มีไซส์500 600 700 800แล้วแต่ว่าเราจะเป็นเลือกแบบไหน
อันนี้คือไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะ
ไม่ได้ค่าเราอยากบอกให้คนโคราชรู้ว่ามันดีจริงๆ คือเทศกาลอ่ะ เราไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือไม่เปิดเนาะแต่แบบว่าวันนี้นะเปิดอยู่ ใครที่แบบอยากซื้อไปให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องกินเราว่ามัน work มากซื้อกลับไปกินบ้านได้เลยนะคะหลุด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อไก่
ซื้อไก่ก่อนร้านนี้อร่อยเหมือนกันอยู่จอหอ
แล้วไปไหน แล้วไก่ย่างวิเชียร
ไก่ย่างวิเชียร
แล้วเดี๋ยวเราไปรับลูกใช่ไหม
ใช่แล้วเราไปรับเจ๊หนม เพราะว่าเจ๊หนมวันนี้เลิกโรงเรียนตอนเที่ยงเขามีกิจกรรมเหมือนกันนะคะ ที่โรงเรียนคิดดี้มีกิจกรรม สงกรานต์เหมือนกันวันนี้ลูกสาวดิฉันก็คือใส่เสื้อคอกระเช้าแล้วก็กางเกงช้างน่ารักมาก
จะเปียกไหมประเด็น
เราไม่รู้ว่าเขาจะเปียกไหมแล้วเขาก็มีปืนฉีดน้ำเป็ดด้วยเดี๋ยวเราจะไปรับลูกกัน แล้วก็พาลูกไป รดน้ำดำหัวคุณปู่คุณย่าด้วยไปส่งน้ำพระด้วย ปีนี้ปีที่3ของขนมแล้ว
แต่ว่าขนมก็จะไม่ได้นอนกลางวันนั่นเนี่ยยุ่งแน่เลย
ก็เสร็จแล้วค่อยไปนอนบ้านปู่ เนาะ
กลับมานอนนี่ดีกว่าไหมเอาค่อยว่ากันเราไป
อ่ะค่อยว่ากัน
จัดการกิจกรรมกันแล้วเสร็จก่อน
ใช่อันดับแรกไปซื้อไก่ก่อน
ไปนี่นะครับ คือไก่ที่เราซื้อมา โห ไก่6 ตัว น่าจะซื้อไม่หมดอ่ะ ให้คนมาช่วยถือ สวัสดีค่ะไม่หมดอ่ะ เยอะมากไป โอ้โหสวัสดีค่ะ นี่ จบไปกับกุ้ง9 กิโลแล้วก็ไก่6 ตัวไวมาก
ได้ถ่ายไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ถ่ายนี่เหลือให้ดูอยู่แค่นี้โต๊ะเนี้ย
เหลือแต่วิญญาณ
เหลือแค่นี้กับโต๊ะหมอ แต่ไอ้แก๊งเมื่อกี้ตรงเนี้ย
อะไรมันมีอะไร
มันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
ตรงนี้มันไม่เคยมีอะไรมาก่อนนะคะตรงเนี้ย
เหลือแต่เศษซากวัฒนธรรม
เด็กเรียบครับ
โอ้โห ความไวแสงมากผมไปนั่งโซฟาอยู่แป๊บเดียวโผล่มาอีกทีหมดละอิ่มไหมครับ
อิ่มค่ะพ่อ
ให้อีกเอาไหมฮะ
เอาค่ะ จะมีได้ไหมคะพ่อ
นี่ต้องถามคนนี้
ทำด้านการกินรุนแรง รัศมีการเที่ยวไกล เงินในกระเป๋าต่ำ
คิดว่าถ้าเกิดต้องเลี้ยงพนักงานเดือนละครั้งนี่ต้องมีเงินสำรองกี่บาทครับ
สงสัยต้องกู้แบงค์แล้วครับ
เห็นพนักงานสูบกันขนาดนี้โอ้โห
นี่มันเครื่องจักรกินทำลายล้าง
ไม่เราไม่คุยกับใคร
อิ่มไหมคะ
อิ่มค่ะ
ได้กุ้งไปกี่ตัวคะ
นับไม่ถ้วน
อะไรนะ
มันบอกมันจะกิน4 ตัว มันเอาสุดท้าย
เป็นไง เป็นไง อาการเป็นไง มึน กินเยอะ
แม่งโยนแต่หัวแม่งโยนแต่หัวมาให้ผมอะ หัวแบบเต็มถ้วย
เออ
มันเหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรมาให้กินเลย
มันสะอาดมากอ่ะมันเหมือนกับตรงนี้ไม่เคยมีวงกินข้าวมาก่อนเลยอ่ะ
มันกินจนว่ามันเศร้ามันหายใจไม่อิ่ม มันจุกอยู่ที่คอ นี่ดูหน้ามันดูหน้าไอ้คนที่มันจุกอยู่ที่คอ เบนมึงทำท่าเมื่อกี้ไปสิ แล้วก็ มันเสียหักแตก
โอ้โห ไม่แน่
คุณพี่เสื้อติดกระดุมไม่ได้ไม่พอนะคุณพี่ ขาดไปเลยกินกุ้งจนเสื้อขาดแต่คิดดู
มันกินยังไงให้เสื้อขาด
เสื้อมันขาดอยู่แล้ว
โอ้โห
ที่มาของแดกตูดกินตูดเสื้อขาดกิน
โอ้โหตาย
ใส่ตูดว่ะ
สายตูดสายตูดกินแถวบ้านเรียกว่าเอี่ยมออกออกออกจากบ้าน
กินน้ำพ่อพ่อ
แต่ว่า
กินจนเลอะไม่ได้จ่ายตังค์สักบาท
แต่มึงกินยังไงให้เสื้อขาดอ่ะนะเบน
ขาดอยู่แล้ว
โอ้โห คนบ้าอะไรกินออกไหล น้องนิกแต่ชุดน้องนิกไม่เหมาะกับการกินกุ้งอ่ะดูดิมันแน่นท้อง
เป็นแหนมเนืองแล้วตอนนี้
เออไม่เตรียมชุดมาดูออยดูพวกนั้นมันใส่ชุดมาแบบหลวม
ๆเนี่ยเขาเตรียมพร้อมในการกินจ้า
เออ
เสื้อหัว
อวดอวด
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกนะเขาอวด
เสื้อใครนะ
เสื้อผัว
โอ้ อันนี้เสื้อใคร
เสื้อผัวเหมือนกัน
มีผัวแล้วกับนะ
มีผัวเท่ากับสวยเหรอ
อะไรนะ
มีผัวเท่ากับ
ตอนกินอ่ะ
นี่ดูแม่เราก่อน
ไม่แม่กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยมันโหมดเครื่องบินใช่ไหม ตอนเนี้ยพอมันอิ่มปุ๊บมันหมดกระจองกระแจกกันเลื่อนไปหมดเลยเมื่อกี้เงียบกริบเลย
เงียบกิบอิ่มท้องแล้ว อุ้ยหมอสวยมากมึง อุ้ยใส่ผู้ใส่ผู้มีแขกรับเชิญไหมคะ แขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นใครคะแนะนำตัวได้ไหมคะ
ดาราท่านหนึ่ง
แขกรับเชิญไม่แนะนำตัวด้วยค่ะตายจริง
ไม่บอกไม่ได้ค่ะเป็นความลับ
เป็นคนในความลับ
ลับแบบใด
ลับแบบเปิด แบบลับ
โอเค
นี่หมอหลิวนะคะ น้องหลิวอาจาริยาอ๋อไม่ใช่ หมอหลิวคนสวย
กินมาค่ะ
เอาหลิวกินโชว์ดิอุ้ยหลิวมันเลิศ อร่อยเยี่ยมไหมคะ เยี่ยม ยังมีต่อไปจะเป็นพิธีการรดน้ำดำหัวนะคะ เราจะส่งน้ำพระก่อน ส่งน้ำพระ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ส่งน้ำพระเสร็จเราก็จะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีพ่อมีแม่มีป้ากันดาประมาณนี้นะคะ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ แค่นั้นค่ะ
อันนี้มาใช้แรงงานอะไรกันเนี่ย
ย้ายโต๊ะครับ
ฮะ
ยกโต๊ะ
ย้ายอะไร
กินแล้วก็ต้องย้ายพระย้ายโต๊ะครับ
อ๋อ
กินแล้วก็ต้องออกแรง
ตั้งตรงนั้นแหละตั้งตรงนั้นแหละเราส่งน้ำเวลาเราเดินมาส่งนี้ไงมันก็จะชมเอ่ยชม
ช่วยอันนี้ช่วย
แอปอย่างนี้
มันย้อนเสียงครับพี่
อยากช่วยไม่รู้จะช่วยอะไรถืออันนี้ไหม
ถืออะไรนะ
ถืออันนี้ช่วย นี่
ต่อไปเราจะไปเชิญประธานในพิธีมาเปิดงานนะคะนี่เห็นไหมสวก็จะเสียงดัง นั่นก็คือ เทเดเดเด นี่ประธาน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญประธานส่งน้ำพระก่อนนะคะ
เชิญประธานขึ้น เชิญประธานขึ้นสู่ยอดเสากัน
เสร็จแล้วนะคะกับการรดน้ำดำหัวนะค นี่เราก็เกิดการนี่ สวัสดีปีใหม่กันก่อนนะคะ
บ๊ายบายสวยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายตรงนี้หน่อยมีบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่จัดบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย